นี่ค่ะพี่น้องคือหอยที่เข้าไปเก็บมามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ที่ว่าไปกับเอ่อหมู่พ่อใหญ่ไปนำนี่ค่ะ ตีก็ได้มาคู่หนึ่งเนาะค่ะเต็มๆแล้วตีจะมาทำความสะอาดอีกรอบสองรอบเนาะค่ะแล้วก็จะไปต้ม แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้กินมื้อนี้นะคะว่าจะเฮ็ดซีฟู้ดกินเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งตีก็จะแกะแล้วก็แช่ฟรีซไว้ให้กับข้าวมื้อมื้อหลังนะคะเนาะ ค่ะ เบิ่งหน่วย หน่วยแบบใหญ่ๆเลยค่ะเป่งๆใหญ่มากแล้วก็ มันงามนำนะคะนี่มันมันบ่มีมันบ่ค่อยมีแบบว่าอันนี้เกาะนะคะ พอบางบางหม่องที่เราไปนะคะมันจะมีอันโตหอยอันนี้เกาะหลายนะคะเนาะแต่อันนี้ถือว่างามอยู่ค่ะ สวยสวยมาก ที่ได้หอยอันนั้นมานำหอยอันนั้นมานำอันหนึงจะอยู่ไสบุ เดี๋ยวตีขอล้างทำความสะอาดก่อนนะคะเนาะพี่น้องเราก็จะมาต้มหอยกันค่ะ อันนี้ในนี้ตีใส่อันพะไยใส่อันนั้น พริกไทยดำไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาใส่ ลูกตะกดแล้ว เอาจะมาใส่เนยกับกระเทียมค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะเนาะ เนี่ยเอาละค่ะ กระเทียมหอมหัวใหญ่ ผัดกันหอมกันนะคะ ผัดให้มันมีกลิ่นหอมก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะเนาะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปผัดอีกรอบค่ะ หอมมาก สูตรนี้เขาจะใส่เอ่อ เขาจะใส่ไวน์ขาวนำนะคะเนาะ ใส่ไวน์ขาวลงไปค่ะ ใส่วีน จากนั้นเขาก็เอา หอยของเราลงไป หอยล้างน้ำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปคั่วนะคะแล้วก็ปิดฝาไว้ พอหอยสุกอะ มันเสร็จเรียบร้อยนะคะเนาะ เอาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมากินหอยแมงภู่น้ำกันนะคะเนาะอันนี้ตีผึ่งกับพ่อใหญ่ไปผึ่งไปเก็บมาสดๆเลยค่ะ ไปเก็บมาวังคำเลยเนาะค่ะ อัน เดี๋ยวให้เบิงโตหอยเนาะค่ะเนาะ ค่ะเอาต้มโดนโผดค่ะหอยมันก็เลยแบบว่าบ่ไข่ บ่ไข่เต็งปานใดค่ะนี่ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดตีใส่น้ำปลาร้าไปน้ำน้อยหนึ่งค่ะ ค่ะมากินกัน โอ้น้ำลายน้ำลายไหล ไม่ได้กินแล้วน้ำลายไหลเลยค่ะสวัสดีคุณนุ๊กป้าก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน นู่นมองนู่นด้วยสวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวค่อยกินนะลูกเนาะ อืมเป็นไงเป็นไงแกเอาแกเอาค่ะ เดี๋ยวซิมซิมซิมพี่น้องซิม อืมโห อืมอร่อยมาก แซ่บค่ะค่ะพี่น้องมันสดค่ะมันสด หวานมาก คุณจะมีโอกาส ซิมให้กินเอ้ซิมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาหมู่บ้านตี เอามาเฮ็ดอันนะคะ พอดีอันนั้น ลวกจิ้มไว้โดนแล้วมันเย็นแล้วก็เลยบอบอกินต่อนะคะเตรียมมาเฮ็ดหอยแมงเอ้ยทอดไอ้เฮ็ด อ่า
ไก่
เนี่ยก็หอยทอดค่ะแล้วที่นี่กะ บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ กินก่อนค่ะวันยายไปส่งมอจะไปส่งโอกุดอยู่
Today?
ฮะ
Mak?
อืมมาค่ะมากินน้ำกัน
Mak?
แซ่บค่ะ อืม
Mm. <laughs> Put back. Kapari?
พี่น้องเขาพี่น้องเพิ่นบอกว่านั่นเพิ่นแนะนำตีมาว่าให้ลองไปเฮ็ดเอ่อ
Mm.
หอยแมงภู่อบชีสเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อหลังจะพาเฮ็ดเนาะค่ะ เป็นตาแซ่บเลยค่ะเนาะหอยแมงภู่อบชีส They say um this blue shell uh, make with uh, cheese on top put cheese on top and
Gratinert.
yeah แล้ว and put inside oven
Kan du? Mhm.
เดี๋ยวติดจะลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ เป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะ อืมอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้เลยยอน
Make with pasta also.
อืม พาสต้าขี้เมาก็อร่อยเนาะค่ะเนาะ พาสต้าขี้เมาอร่อย แล้วก็ อุ๊ย อันนี้บ่ใครมีบ่ใครมีหินเลยค่ะขนาดแบบว่าบ่ได้แช่น้ำนะคะเก็บมากับต้มเลยเนาะค่ะเนาะ Not have very much uh stain เนาะ อะไร
Pearl.
อันมุกค่ะมุกมันมันมีมุกในนี่เนาะค่ะเนาะมุกหน่อย อัน ตัวหน่อย
Å nei! Og putta den oppi. Den bare litt kål. Putte for navn.
อ๋อ ตัวหน่อยเข้าแต่นอนในรถค่ะก็เลยบ่ได้ไปเก็บน้ำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปเก็บอันเนี้ยรอบนี้เดี๋ยวติดจะลงให้น้ำให้ลงให้เบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะค่ะเนาะประมาณมื้ออื่น
Marte? Mm. Ja. Mm.
แล้วแต่อัพ
Mere?
ตัดต่อแล้วก็จะลงให้เบิ่งค่ะ ว่ารอบนี้พ่อใหญ่หมู่พ่อใหญ่ไปนำไปเก็บน้ำเนาะค่ะเนาะ
It's Martin, put for navn. Og du kan kål.
อืม
Mere, mere, hisse.
อืม เราอัน เราเอาใส่น้ำ
Mm.
บ่ให้มันบ่ให้มันห่อนค่ะให้มันหายห่อน อร่อยนะลูกอร่อยไหม อร่อยไหมครับ มักมัก <laughs>
Mm.
โอ้ยโว้ย
Mm.
กดอร่อยไหม
Mere.
ได้น้ำน้ำแม่เนี่ย
Yeah.
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะซุปไหมซุปไปไหมอืมโอ้โอโกซินไหนโอโกซิน
Takk, du.
<laughs> อ๋อจากเจอพอแล้วยอน
Yeah.
อืม
Mm.
ทำไมล่ะ
Very good. Yum.
กิบซอสไปหนึ่งโอ้ยอันนี้อันนี้มันจะอันนั้นมันแซ่บค่ะค่ะที่แรกที่ว่าจะมาเอามาคูณหนึ่งได้ค่ะเนี่ยต้มไปแล้วแล้วอยู่น้อยนึงที่ว่าจะมาอันนั้นค่ะเอามาแกะแล้วก็แซ่ฟิตไว้คนจะบริแกะแล้วค่ะ <laughs> จะกินมดกินมดมันนี่ละ
Amak.
ประการที่แรกว่านั่น
Mm.
จะมาอันเทิงเอามาอันยังก็ขายเฮ็ดส้มตำนะคะแล้วก็เอามาจิ้มก็เอามากินกับส้มตำเนาะค่ะเนาะแล้วคนจะบ่ได้กินนะคะ
Hei.
แต่ว่าไปเก็บได้อีกหลายรอบอยู่ค่ะมันกินได้อยู่ค่ะช่วง นี้
Se her. Se du. Se du.
แซ่บค่ะพี่น้อง
Se.
อร่อยมากเลยอืมมึงค่ะเต็งมากทั้งอยากเอามาเฮ็ดอันเนี่ยก็ค่ะแกงใส่สับปะรดเนาะค่ะเนาะมันจะแซ่บโอ๊ยโอ๊ย Not so much have sun
Nei, nei.
อืม
Litt, litt tørr.
บางบางทีที่เราไปเก็บนะคะมันจะมีไส้หลายนะคะแล้วก็จะมีเอ่อเครื่องยังก็มุกมุกนะคะลายเวลาเขาเคี่ยวถือนะคะมันจะบออันนี้อันนี้บ่มีอันนี้อันนี้บ่ใครมีค่ะน้อยเดียวมีน้อยเดียวค่ะแซ่บแซ่บ
Mm, ketchup? Nei.
นี่ค่ะอันนี้มีมุกอันนี้มีมุกเด้อ
Å, se.
เห็นบ่คะนี่มุกมุกค่ะพี่น้องขาวๆนี่ตรงนิ้วมือตีเนี่ยมุกค่ะ
Mhm. Skal du smake suppe? Suppe med varm, lang makk.
แต่มันมุกไงคือสิดีแล้วค่ะเนาะจะได้เอาไปอันนั้นเฮ็ดเป็นเครื่องประดับค่ะแต่ว่ามุกมันน้อยๆนึง
Mm, smaker god, ja.
อืม
Smaker god, Hisi.
อืม
Mm.
อร่อยไหมลูกอร่อยเนาะ แปดนาทีแล้ว
Monkey.
อืมโอ้
Mm.
อร่อยเนาะแซ่บค่ะพี่น้อง
Mak, mak,
Mm.
อืม
mak, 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 mak,
เหมือนคน
mak, mak,
Mere, mere, hei
mak,
แม่เลย
Max, mere. Mamma og Guffen.
อืมหมูมากินก่อน
Max er god. Mm.
บางตัวมันก็จะเหมือนว่าอัน มันนั่นนะคะมันตัวน้อย
Ja. Bam, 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 bam.
Au.
Mm.
ตัว หัวหมูพญาย
Ta gjør sånn. Se. Sånn.
เราไปเก็บน้ำกลนหนูแล้วได้ก่อนได้เต็มกูเลยค่ะแล้วหอบเอาเลยค่ะหนูน่ะคุมเก็บเอาแต่แบบงามๆแต่ว่าเราน่ะ
Mm.
เราหอบใส่ใส่ใส่เลยค่ะ
Minam. Ah, minam. Mm.
I'm
Ja.
bed.
Pappa får.
เดี๋ยวคลิปเก็บหอยเรารุ่นนี้เดี๋ยวตีจะ
Hei. Ja, det er litt varm bare.
ตีจะอันนั้น ทายให้เบิ้งน้ำกลนเนาะค่ะเนาะ
Mom.
Ja.
ประมาณตีจะลงให้เบิ้งน้ำกลนแม่นล่ะค่ะตีจะลงอันนั้นก่อน
Og det er sånn.
ตีจะลงคลิปนี้ก่อนเหมือนนี่เนาะค่ะเมื่ออื่นตีจะลงคลิปเก็บให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะ
Mm. Duktig.
แซ่บค่ะพี่น้องอ่ะต่ออีกคำนี่เดี๋ยวก็จะไปแล้วค่ะ จะไปร้อย กิน
Look, look his mouth. He want more.
โอ้ สตุยเมาอ้า <laughs> ตัดหน่อย <laughs> มึงนะอืม
Se der, ja.
อื ม
Mm, nam, nam.
ไป ไปบายคุณลุงป้าก่อนไปค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้กันนะคะแล้วตีก็พยายามจะกินให้มันเบิดเลยค่ะเนาะค่ะเนาะ
Mama,
แล้วฝากไว้คลิปหน้านะคะเนาะ
Mamma, det er pappa, det er pappa, det er mamma, pappa.
จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะ คลิปนี้ขอตัวบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบา
Ha det. Pappa,
ยสวัสดีค่ะสวัสดีครับด้วย
Ga.
ค่ะ